So Jason Kidd's decided to call timeout here.
ดูจากฟอร์ม
I think right now he might be looking at some adjustments.
เราจะชนะเขาได้ยัง ไง ฮัลโหลพี่คาย ว่าไงเอเกอร์มาสายเดี๋ยวก็ได้นะวันนี้เอาทำไมอ่ะวันนี้โค้ชจะให้พี่นั่งสำรองเลยครับเอาทำไมงั้นเนาะพี่ก็น่าจะรู้ตัวเองดีนะครับพี่เป็นใครอะครับพี่เป็นใครผมมาเด็กเส้นพี่ใคร <laughs> ลิฟเวลามาเลยเพื่อนมึงลง15นาทีพออ่ะ17แล้วกันนะ17แล้วกันหยวนๆที่เหลือไปลงให้กับพี่ปรินซ์แทนแล้วกันนะมึงนั่งไปก่อนเกมเนี้ยเอาละครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับเราจะอยู่ในเกมของ key game นะครับครั้งที่2ของครึ่งฤดูกาลแรกนะครับที่เราจะทำการล้างแค้นเหล่า rookie อย่างที่บอกไว้นะครับเกมนี้ต้องเจอกับ Dallas Mavericks และทุกคนดูสถิติด้านซ้ายล่างครับแมฟเนี่ยแข่งมา10เกมยังไม่แพ้ใครเลยสักคน อันดับ1ของฝั่งตะวันตกครับทุกคนแล้วดูทางขวามือครับบัคส์ครับร่วงมาอยู่ที่5แล้วนั่นก็เพราะว่าหลังจากแพ้ให้กับชิคาโกบูลส์ครับแล้วก็มาแพ้ต่อในเกมที่เจอกับฮิวสตันร็อกเก็ตโอ้โหเก่งเหลือเกินไคคุสมาครับใครครับเนี่ย0แต้มครับลงเกือบครึ่งชั่วโมงและถ้ายังไม่ลืมกันนะ part ที่แล้วลง44นาทีทำ2แต้มนะครับอาจจะช่วยแบบเกมรับหรือช่วยแบบสร้าง play บ้างอะไรอย่างนี้ rebound ไป4ครั้งแล้วก็ assist ไป5ครั้งเยอะแม่ไบรอันกับอันเตโตคุมโปครับช่วยกันทำโอ้โหยานิสนี่ triple double นะครับดูฝั่งตัวจริงของฝั่งเขานะครับ20 20 20 20 up หมด นะครับแล้วได้ความหลอน clutch shot ของเอกาไบรอันนะครับจังหวะสุดท้ายจังหวะสำคัญนะครับเกมกับฮูสตันร็อกเก็ตมิลวอกกี้บัคส์ตามอยู่1แต้ม นะครับ play สุดท้ายยิงไม่ลงครับผมสุดท้ายทีมก็แพ้ไปครับ1แต้มเท่านั้น นะครับจุดสังเกตเล็กๆนะครับผมไม่รู้เล็กหรือเปล่า อีกจุดหนึ่งนั่นก็คือช่วง quarter ที่3ครับทุกคนสังเกตดู บัคส์นำทั้ง2 quarter นะครับ แต่ quarter ที่3หลังจากที่เอกาไบรอันไปนั่งพักเกิดอะไรขึ้นครับ40แต้มของร็อกเก็ตและบัคส์ทำได้แค่21แต้มครับ เช็คตัวผู้เล่นกันหน่อยครับผ่านไป10เกมยังไม่มีใครเข้าโรงพยาบาลนะครับสำหรับฝั่งของแมฟฟิตมาก โดยเฉพาะคนนี้ AD ยังไม่เข้าโรงพยาบาลเลยนะครับแล้วไคเรียวิ่งก็ยังอยู่นะครับบวกกับคูเปอร์แฟลกเดลิกไลฟ์ลีและเดนิเอลแกฟฟอร์ดโอ้โห6คนแรกนี่คือแบบอย่างโหดอันนี้ต้องพูดถึงไหมเนี่ยเบอร์31เนี่ยและยังมีวอชิงตันด้วยครับดีโล นาจีมาเชลนะครับคือทีมดีมากเลยเนี่ยได้คูเปอร์แฟลกมาอีกคนหนึ่งโหขอเช็คหน่อยออกฟอร์มก็ กลางๆนะครับผม ไครีครับแบกสุดๆ scorer AD ก็จะหนักไปทาง rebound นะครับมีแววว่าจะได้แพ้ต่อเนื่องเป็นเกมที่3นะครับโอ้โหรู้สึกไม่มั่นใจเลยตอนนี้รู้สึกไม่มั่นใจเลยฮะขอเปลี่ยนรองเท้าเอาฤกษ์เอาชัยดีกว่า ตั้งแต่เกมเมื่อวาน part ที่แล้วนะครับบวกกับอีกหนึ่งเกมที่ผมไปเล่นมา ความเป็น clutch player ของผมถดถอยมากตอนนี้ ถดถอยจัดนะครับโอเคไม่เป็นไรครับไปดูต่อกันเลยดีกว่าครับผม Ready go มา
For MP.
โอ้ ยกราฟิก
And a stat to focus on is his steal total over the last 5 games.
โคตรเท่ เอกาบรอันครับ
He's been working on his defense, trying to be a disruptor, and it's made them a lot better on D.
5 เกมหลัง สุด 57.6% หมายถึงว่า ถูกแล้ว
All right, now let's go courtside to Dominic Hamill.
<laughs> ไม่ใช่เปอร์เซ็นต์ 5ก็ ถูกเลยอุ้ย
You're facing off against another rookie from New England,
หรือต้องเจอกับ rookie คนหนึ่งมา
Flagg.
จากนิวอิงแลนด์
Any extra excitement for tonight's matchup?
คูเปอร์แฟลก ตื่นเต้นไหมที่ต้องเจอคืนนี้นะครับอันนี้ extra excitement นะครับตื่นเต้นไหมคืนนี้ที่จะต้องเจอคูเปอร์แฟลกครับผมได้ยินเรื่องของเขามาบ้างแล้วเมื่อตอนอยู่ high school เขาเป็นผู้เล่นที่ดีแต่ว่านี่มันแค่เกมเกมหนึ่งเลยครับเอาเคมีก่อนละช่วงนี้ต้องเคมีภายในทีมแหละนะครับเพราะว่าแฟนคลับผมเยอะแล้วนะ
It's just another game.
นี่ก็แค่เกมหนึ่งเกมแหละครับ
He's another rookie.
เขาก็เป็น rookie คนหนึ่งเป็นผู้เล่นที่ดี
He's a good player. I expect him to come out and play hard, but that doesn't really matter
ก็หวังว่าเขาจะเล่นได้ดีนะครับ
to anyone. I mean, no one is going to care which one of us scored the most points, just
แต่ก็ไม่สำคัญ หรอก นะว่าใครจะชนะห
who's us.
รือว่าใครจะทำแต้มมากกว่า
See what happens. Thanks, MP.
You're welcome.
ขอบคุณนะ MP ยินดี ครับ
Brian, back to you.
ไบรอัน
Okay, Dominic, thank you.
กลับสู่ห้องส่ง
All right, Greg.
In the first game,
เอกาไบรอันนะครับวันนี้ต้องเจอเคลย์ทอม
did your starters have to play a lot of minutes?
สัน
Get into double overtime? It just depends, BA.
นะครับ key matchup ครับ
And the Milwaukee starting five.
จานิสอาเดโตคุมโปครับ
Inside, they have Giannis and Turner.
กับแอนโทนีเดวิสนะครับ
Cole Anthony out there with MP.
AD ดีกว่าในเรื่องของการทำ แต้ม
And it's Prince in at the three.
แต่ว่ายานิสครับ
And for Dallas, a pair of first overall picks in the front court.
rebound per game แล้วก็ assist per game ดี กว่า
Flagg and Davis.
AD นะครับ
Kyrie and Klay pair up to make the...
มา
He understands how to capitalize when he's near the rim.
รอก่อนดี เพื่อน ใครเรือวิ่งครับ วันนี้ไม่มีใครเจ็บ อย่าบอกว่าวันนี้ ช่วงนี้นะครับช่วงนี้
Thompson passes to Irving. To the paint.
ดัลลัส
And a slam dunk by Lively.
He just rises up and throws it down hard with one hand.
That is such a go-to move for him.
ไมล์เทอร์เนอร์
He holds nothing back.
กู
And so Anthony will bring it up for the Milwaukee Bucks.
มีที่ คาดผม ถัก dreadlock อย่างที่ผมบอก ดูแบบลีลีตา กูนึกว่า AD
Here's MP. We saw him go on a scoring rampage last game.
แต่มึง นี่ไม่ได้เซียวเขาเลย
He was unstoppable.
มึงไม่ได้ครึ่งเขาเลยเนี่ย เฮ้ยโคแอนโทนีอีกแล้ว
And that one goes in as he's fouled.
วันนี้โคแอนโทนีเอาว่ะ
It'll be three. And coach, some tough luck for the Bucks with injuries to their star players in recent years.
AD ลุยขึ้นมา เราให้เคลทอม ซึมโอ้โห
Yeah, well, last season, Lillard went down with the Achilles.
เห็นเงียบ ๆนะครับไม่
Before him, Khris Middleton battled injuries.
ได้พูดถึงด้วย
Even Giannis had his share.
ไม่ไปหา ปลาเลย
In this league, it's not enough to just be good.
แม่งเอ้ย ถ้ามัน ไม่หาปลานี่คือ
You need to have some luck, too.
อันตรายนะ เฮ้ยมึงอยาก cancel play ผมดิ
And here's Milwaukee now.
ทำไมวะ
After Dallas' three-pointer on the other end. From deep, MP.
มันเป็นยังไง ซึม
Nice start for him, sinking his first shot.
cancel play ตั้งแต่เกมที่แล้วแล้ว
Well, how about MP right there? Just drilling a three of his own for good measure.
เห็นแล้วมันหงุดหงิด
After the basket by Dallas.
มึงอย่า cancel play กู
Pass to MP.
เฮ้ยไกลเกินเฮ้ยปั๊มได้เอ้า
Lively grabs the miss.
I mean, I think that was their first miss of the game.
ผมจะ step back อีกทีหนึ่งก่อนไม่ใช่
They've been just rolling.
Davis from long range. Another three for Dallas.
Yeah.
And so it's Milwaukee with it.
แม่ง
They trail by three.
เฮ้ยเฮ้ย
Here's MP.
เอาเจอ
Another one falls for Milwaukee.
มาจ้ามาดิ
And so it's Irving who brings up the ball for Dallas.
ต้องดู ดีๆเลยผมไม่ดูคนอื่นเลยนะ ผมไม่ดูคนอื่นเลยนะผมดูแต่คู เปอร์แฟลกนะ
Down low.
And finish the Task at hand.
ปรินซ์ผิดตัว
Nothing is better than winning on the road in this league.
เชี่ยเอ้ย
It's so difficult.
จอยกู
You savor every one of those.
Now here's Bryant. He's got 5.
Turn เส
Turner, no good.
Given his range, you'd expect him to capitalize on that open.
ทำไมเซนเตอร์กูไม่เหมือนเซนเตอร์ทีมอื่นวะ ทำไม โอ้ย
And that'll be Mavericks able to keep the possession.
You ain't no star
Almost had the steal. You have to love the pressure defense.
นายยังไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์เลยนายยังไม่ใช่ all star เลย
Yeah, deflections are a stat that a lot of teams track,
นายเป็น แค่ rookie
disrupting the offense's rhythm.
มึงก็ rookie เหมือน กันนะ
Davis a screen.
ใจเย็นก่อนใจเย็นข้างในระวังข้างในโอเค
Dallas needs to get off a shot.
มึงมาคุก
And here's Flagg outside. The rebound by Turner. Milwaukee has gone 1 for 3 from beyond the arc.
มึงมา คุก
And then Bryant with the dunk.
แต่จังหวะที่เจอไค
And what a luxury for MP to have handles like that to get himself open.
ลีบอก มึงอย่ามาลงกับ กูไอ้ หนู ไอ้หนูอย่ามาลงกับพี่ โอ้กระแทกเกือบโดนปลายรองเท้า
The Bucks have got 6 of 10 attempts to fall.
เอ้ยเปรี้ย เอ้ย จ้ะ
Fires it from 18. MP no good.
โอ้โห แม่งเอ้ย
For Dallas, they've gotten 7 of their first 12 shots to go.
ทำไมมันหงุดหงิดอย่างนี้วะ
Irving with it. Turner covering to the inside.
มันค้างโอ้โหแล้วโคเจอใครได้
And a slam dunk by Lively.
ใครประกบมาเนี่ย
Nice. He didn't come up with something a little more creative.
มัน หงุดหงิดคามาจากเกมก่อนๆนะ แม่งเอ้ย
Anthony outside.
เฮ้ยเพลกูอยู่ไหน ติด ไหม
Pass to Bryant. Over Flagg.
ติดอยู่ ซึบโอเค
And MP gets it to go on the assist by Anthony.
Advantage.
Dallas Mavericks ตอนนี้อันดับหนึ่งของฝั่งตะวันตกอ่ะผม ว่าจะตึงก็ไม่แปลกเว้ยฟอร์มขนาดนี้
Davis with a screen on Anthony.
แต่ที่แปลกก็คือ part ที่แล้วเนี่ย
Irving against Anthony. And here's Thompson for three. Antetokounmpo grabs the board.
มึงโดนบูได้ไงวะงง
Bucks trail by 3. Anthony, the pass to Turner. That one goes.
เออ
Now he's 1 for 2.
แก้ตัวก็ไมล์ สเทอร์เนอร์
When you're as big as a guy like Turner, that's what you're supposed to do.
วาง ขวา
Have gone 8 for 14 from the floor.
เกมที่แล้วไปพลาดท่าไม่ใช่เกมที่แล้ว part ที่
Stan, when you talk about Giannis Antetokounmpo,
แล้ว เฮ้ย
would you say he's one of the most unguardable players ever?
ขามึงยาวจังวะ
Well, BA's certainly got to be in the conversation.
ไอ้ ธง ไอ้ธง
Besides maybe Wemby, we haven't seen anyone like Giannis when it comes to length and those long strides especially.
แม่งไอ้ตามไม่ทันว่ะ โอเคผมต้องกดสี่เหลี่ยมดักจ่ายแล้ว
Plus, he has that strength, too.
ถ้าไม่งั้นไม่ได้ว่ะ
Here's Bryant after the basket by Dallas.
ตามไม่ทัน
To the middle.
ได้ปะ
Turner passes to Bryant.
เฮ้ยเรียบร้อย
This one for three. And it's Flagg with a rebound.
แม่งสเต็ปจนว่างเสือกยิงไม่ลง
Pass to Lively. Back to Irving.
โอ้ ตา กูดินะ
And a nice finish on the layup.
Defensively,
โดนวิ่งสวนยับยับเลย ดักลายวิ่งก่อน
Now Irving.
คนอื่นช่างแม่งนะมึงดูกันเองนะ
5 to shoot.
คนอื่นมึงดูกันเองนะ หน้าที่ใครหน้าที่มัน
On target from about 13 feet.
That shot as uncomfortable for him as possible.
ยิ่งหงุดหงิด จะยิ่งเละ ยิ่งหงุดหงิดยิ่ง เละ
Inside to stop the drought.
เอ้า
And the ball out of play. The Mavericks will have A sloppy turnover. When you're not locked.
มึงไม่ต้องมายกไม้ยกมือเลยไอ้บ๊อบบี้ กูส่งให้มึงขึ้นทำแต้มึงอะไรของมึงเนี่ย
Kids decided to call time to Davis.
งงว่ะ กูงงมากตอนนี้ AD ทำอะไรอ่ะ ผมเจอกับมาเชลตอนนี้คูเปอร์แฟลกไปพักนะครับ
Clock at 6. And it's Davis finishing things off inside. Davis. And it's Gafford in at the 5 down low.
กด ท่าอะไรไม่ได้ดั่งใจผมสักอย่างเลยโอ้โหดู AD ดิ
That's the lineup in the game. And Davis slams it home.
So effective in screen and rolls. When Davis cuts hard like this,
มึงยืนทำหาอะไรอยู่ว่ายานิ
he's capable of getting quality looks.
สเนี่ย
Up top, Bryant.
เดี๋ยวกูเอาแฟรนไชส์มึงไปซะเลยสัตว์เอ้ย
Checked by Davis. Antetokounmpo. That's good.
That's been the...
You have to at least try to protect the rim.
แม่งบอทก็แค่
Yeah, I'd consider calling timeout right away after that one.
วิ่งผ่านอะ วิ่งผ่านเฉยๆไม่ทำหาเลยเลย
Better there.
Bryant with the bucket.
Quick decision-making by MP.
เหมือนไม่มีตัวตนน่ะทีม ผม
I love how confident he looked taking that shot.
นะครับ ผมคือ ม่านประเพณี
Pass to Russell.
นะครับหน้าที่มีอย่างเดียวก็คือ
Down low. It's Milwaukee with a rebound.
That is a rarity.
ประโยชน์คือ มีให้มันผ่านหน้าผ่านตา
When he takes flight, he usually hammers it home.
เฉย โคมได้ปะไม่ได้
Bryant outside.
เฮ้ยโอ้ยเฮ้ยเป็นยานิส
And here is Antetokounmpo.
มันยิงสามไม่ได้ยานิสอะ ท่าไหนอันนี้คืออะไร
Back to MP. The three.
ซึม
Great assist by Antetokounmpo. And that one goes in.
Putting points on the board.
ตอนนี้ผมเจอกับไคเรียวิ่งนะครับ
Now here's Russell.
ไคเรียวิ่งน่าจะลง
An 11-point game for him in the win against Washington.
มาในตำแหน่ง point guard เพราะว่ามีดีโลอยู่
Well, and he was also doing a great job feeding his teammates,
ครับ ดีโลเป็น ต้องบอกว่าเป็น shooting guard เพราะว่ามี
racking up the assists. So important to team chemistry.
ชื่ออะไรนะ เมื่อกี้พูด ถูกมีดีโลเป็น
Oh, what a performance offensively.
point guard ยัน
They're really rolling at that end.
สวย วิ่งมาให้กำลังใจด้วยใกล้ๆเลย
Excellent game plan.
Time now to hear from our reporter, Allie LaForce.
วิ่งมาให้ กำลังใจใกล้ๆเลยเนี่ย
The game into a track meet because I can't outmuscle anybody.
กลับมาเท่ากันที่ 37 แต้ม
But I can definitely get around people, I can outrun them, and I have to be able to use my stamina and energy to get up and down as much as I can.
อย่าวิ่งผ่าน ใค รรี ถึงแม้ผมจะชอบ พี่
Brian, back to you.
แต่ผมไม่ปล่อยพี่นะครับ
Smart approach. Allie, appreciate the report.
มาแน่ มาแน่ขาอย่าเปรี้ยก็พอ
Now here's Irving.
เฮ้ย
Last game, he had 28 points. Ooh, had a nice open look right there. 7 points in the game.
Is pretty typical. And remember, it's big business.
บ๊อบ
New arenas are often the anchor tenant for larger developments. Yeah, terrific take by MP. He's just punishing them on the drive.
ดึง มา
And it's the Mavericks with the ball.
Double clutch เฮ้ยจุ๊บะ
Outside Irving.
steal ไม่ได้ ช่วยด้วย
Outside for Davis.
โอเค เฮ้ย ตัวไหล ตัวไหล ทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่
Nice ball movement by Dallas.
ทันอยู่ rebound
And Irving, the bucket on the assist by Russell.
เชี่ยอะไรวะ
Irving's got 10 points in the game.
พอผมปิด
Shut out from beyond the arc in the first quarter.
shot feedback ของคนอื่นเนี่ยทุกคนอ่ะ
He's now got 2 for the game.
ผมก็ ไม่รู้ว่าผมป้องกันดี หรือเปล่าเมื่อกี้
Bucks trail by 4.
From the floor, but his teammates have picked up the slack.
Now here's MP. He's got 19. And a
ไม่ลงว่ะ
called on the way. PJ Washington
ฟรีโทรนอกบ้าน
Well, what I love about MP is he's always working on his game.
ชิบ หายละ ฟรีโทรนอก บ้านชิบหายแล้ว
Every day, year round.
That free throw no good. And we're joined now by Shams Charania. He's calling in with a story. Good to have you, Shams. What's going on?
Well, for all the anticipation around
Thompson
ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ ไม่ใช่ท่านี้ ใจเย็นก่อนใจเย็น ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน rebound ให้ได้สัตว์เอ้ยอีกแล้วนะ
Now here's Lively. Turner covers.
โอ้ยเซนเตอร์กูแม่งกากชิบหายอะ
It's Milwaukee with a rebound. Thompson against MP. Shot on the wing. And that's good for two.
กว่าจะได้สักแต้มนึงที่
12 now in this quarter.
Knowing his team needs a lift.
เดิน
He's putting
เดินปาดตายกันนะครับ
Jason Kidd for Prince.
ทีมอันดับหนึ่ง
Porter Jr. in for Anthony.
ใน Power Ranking
Now here's Irving.
หลังจากผ่านไป 10 เกม
13 points in the game.
มันจะไม่ที่หนึ่งได้ยังไง
Thompson passes to
เล่น 10 เกมชนะ 10 เกม
Yes.
โอ้โห
Nice assist from Thompson.
ผมได้ยินเสียงตบ
And that's 15 points for
ตบมือกันดังเพี้ย
He's been reliable from
แต่ยังยิงลง
and that's reflected on the score.
Are just elite.
ทีมเต็งแชมป์ละมั้งเนี่ยทีมเนี้ย
The Bucks getting their last
ถ้าไม่มีใครเข้าโรงพยาบาลนะ
inside. Here's Lively.
โอ้โหมึงดูอะ
Lively.
What you admire most about
ไม่มีใครกระโดดจกได้เลยอะทีกูนี่
floor so
แม่งหันหลังนะ
and sets up his teammates
หันหลังนะ ไม่มีทางเห็นได้ว่าใครจ่ายบอลมาแล้วอะ
Point outing in their last game.
มึงยังหันมาได้ ที่ทีมกูนี่
Monster on the glass.
สุด
Really helped them control that part of the game.
ๆ หน้าที่แบบจุ่มพื้นอยู่แล้ว ไม่มีใครเงยขึ้นมาตัดบอลเลยไคลีหลุดมาแล้ว
Porter to the wing on the left.
ดีไหม
Pass to Lively.
ไลฟ์ลีให้เครทอมสัน
And the call will be
อะไรอะไร
Bobby Portis. That's his first foul.
ฟาวอีก
Prospers
เอานั่งพักอีก นั่งโคตรบ่อยป้าบ
He's been everywhere.
ยังดู MP อยู่นะ
Quarters, he's been on fire.
เพราะ MP โอ้โห
Explosive offensive performance.
Yeah, and in terms of slowing him down, I think they're going to have to change things up. Give him some different
ฟอร์ม MP ก็ยังโหดอยู่เหมือนเดิมนะครับคูแฟก
Mavericks lead by 9.
อะไร
Taking a look at the Bucks. Inside
อ๋อ เสียง
Cole Anthony out
แฟนบาสเหรอ
And Prince in at the three slot.
ติดติด กูไม่ใช่คูปอยู่แล้วแหละ
Here's Flagg.
คูปก็ไม่ใช่กู
Outside for Irving.
คูปก็ไม่ใช่กูก็ไม่ใช่กูขอโทษ
From
กูไม่ใช่คูปคูปไม่ใช่สัตว์
The Mavericks pull it in. Irving's got 4 rebounds in the game.
And they just continue to dominate the boards.
Well, you see just out there by Giannis to disrupt the shooter.
กูคือ SG เพื่อน
And he can't extend the lead to double
มึงว่ากูมีเกมรับเยอะเหรอ
Here's MP.
ฮะซึบ
Shot goes down. Very quick possession.
เฮ้ยเฮ้ย
Pass to Irving.
เชี่ย
Fires the three.
วี
He's 9 for In the game.
A huge part of Kyrie's game.
นอน ยิง
He's so good at capitalizing from outside.
นอนยิงครับผม นอนยิงครับ
Bryant, a screen on Irving. Now here's Bryant. The three ball.
ซึม
Is an answer. MP with his own.
In a shootout like this,
ตอนนี้ผม
but you just hope that you can get a stop first.
ทำอยู่คนเดียว ฉีกนอกไปครับคู เปอร์แฟลก
Davis, the pass to Irving.
อยู่ที่เออร์วิง
Lively with a screen on Anthony. Shot clock at 5.
ทิ้งในมาง่ายๆอีกแล้วครับผม
Dunk by Lively.
ไมค์เทอร์เนอร์มันคือเต่าอ่ะ
Breaking out the one-hand slam.
Man,
ต่ออีกที
on the wing, MP.
มึง
Puts it up from 17.
คือมึงไม่เคยพลาดอะไรเลยใช่ไหมฮะคู เปอร์แฟลก
And a great assist by Antetokounmpo. And that one goes in.
มึงเคยขาเปรี้ยไหมเนี่ยฮะ
Antetokounmpo has got assist number 5 here tonight.
หรือเคย step back ยิงครับ bank shot ไครีเออร์วิง
Thompson outside.
ถ้าเราหยุดเกมรุกอันร้อนแรงของเขาไม่ได้เนี่ย ผมว่า ไล่ให้ตายไงก็ไม่ทัน
Back to Irving.
เพราะผมทำอยู่คนเดียว ไล่ยังไงก็ไม่ทัน
Over Anthony.
รี
Irving, no good.
And it didn't register as an official block,
ลุม3 คนขนาดนี้ ต้องได้สักคนแหละ
but he did everything you want in disrupting that shot.
หลุดไปแล้วครับยานิส โอ้โห
Well, you know, sometimes the most pivotal plays don't always go on the stat sheet.
โอ้โห โอ้โหแฟน
And he's got his first opportunity at the line here tonight.
แมฟก็คือแบบ แฟนแมฟนี่ trash talk ใส่ MP จัดอะ ก็รู้อยู่แล้วว่าไม่ใช่ ดูหน้าก็ไม่ใช่แล้วเนี่ย ทรงผมก็ไม่เหมือน ถึงแม้ว่าจะนิว
Well, there's a handful of players in this league who help your team in every way.
อิงแลนด์ ใกล้ๆกันก็เถอะ เวอร์มอนต์มันอยู่
Giannis is one of them.
แถวๆนั้นนะครับ
Offense, defense, rebounding, leadership, everything.
ถึงแม้จะอยู่ใกล้ๆกันก็เถอะ
He's a coach's dream.
แต่หน้าไม่เหมือน หรอก
Back to Irving. Fires the three.
อย่างโล่งไอ้ชัดไม่ลง
It's Milwaukee with a rebound. 6 in the quarter.
พวกเราจะตามกันทันป่าวะเพื่อน
Well, that brings his total to 5 makes from beyond the arc for the game.
นะ คือผมเล่น pick and roll ไม่ได้เลย
Feeling some confidence from range.
เราจะตามกัน ทันปะ
Inside.
เนี่ย Second rounder
Just a superb read on defense to come up with the block.
second rounder
Oh. Pass the flag.
flag
Thompson outside.
เคลย์ทอม สัน
Puts it up.
คาริเอวิ่ง
And it's Irving missing.
Well, that wasn't a bad shot. Defense playing a little loose there.
ดึงเกมช้า แป๊บนึง
Sometimes it just doesn't go in.
Antetokounmpo, a screen on Irving.
ดึงเกมช้าหน่อย
He shoots it.
เชี่ยเลยวะ
And another miss by Milwaukee. And so Thompson will bring it up for the Mavericks.
มันแค่ยืนมอง หน้าก็ขึ้น 12% เลย
7-point differential.
นี่เพิ่งเกม11เองอะ Rookie of the Year เลยวะ
And there's the lob. Oh, Davis
แม่งเอ
finishing off the lob.
้ย
Throw it side Irving.
ศาสตร์ไอ้กูต้องเล่นโปรแล้วมั้งเนี่ย
A screen by Lively to the middle.
โอ้โห
And a slam dunk by Lively.
Sees his man.
แล้วทีมกูเนี่ย
Milwaukee has gone 1 of 2 shooting from the perimeter since halftime.
แทบไม่มีช่องจ่าย จ่ายไปมันก็ติด
Inside.
เนี่ย ควยเหอะ
It's stolen.
ไหนดูดิ สัก 200แต้มดิเพื่อน
Over Anthony. And it's Irving missing. The Bucks trail by 11.
แน่จริงปะล่ะ
Antetokounmpo finds MP. Back to Antetokounmpo.
หลุดมืออีก 200 แต้มปะ
On the wing, MP. Good. And Antetokounmpo gets the assist. Antetokounmpo has got his sixth assist of the night.
อ๋อผมรู้แล้วยา นิสได้ assist เยอะจากใคร <laughs> ลืมไป
Back to Irving.
ยังเข้าใกล้ไม่ได้ ไคเรียวิ่ง เกมนี้น่าจะโดนม้วนเดียวจบ
Pass to Flagg from outside the arc.
คูเปอร์แฟลก
Ooh, now 7 for 9 after that make.
เชี่ยเหอะ
<laughs> The Bucks have gotten 5 of 10 shots to go.
แม่นสัตว์
Here's Bryant outside.
แม่นอยู่คนเดียวหรือไง
Gets the three ball to go.
ฮะ
MP's got 12 points now in the quarter.
แม่นอยู่คนเดียวหรือไง
Rising to the challenge. He's given them
Here by Doc Rivers. He's going to get.
นั่งอีกแยะ กูนั่งทั้งเกมโอ้โห
That's the lineup out there for the Mavericks.
ทำเกร
Here's Russell.
ดดีกว่าไปทำไมวะ
After Milwaukee picked up a three with their last shot.
ในเมื่อเราจะแพ้อยู่แล้ว
To the paint.
ดัลลัสยิง 3 แม่นทุกคนไม่เว้น แต่เซนเตอร์แล้วดูวงใน
Here's Davis. And finished off by Davis.
ควายๆอย่างเงี้ยเอาอะไรไปสู้ วะ
Talk about guys that like to go right to the rim.
มึงยื่นมือจกดิกูเห็นบอทมันยื่นมือ
AD is towards the top of that list.
จกได้อะ มันปาตรงตัวอย่างเงี้ย
Milwaukee has got 7 of their 16 three-point attempts to go in.
มันยื่นจกเดี๋ยวกูแสดงให้ดู <laughs> เดี๋ยวกู แสดงให้มึงดู
Bryant with it, and it's Marshall.
อ้าวไม่ทันละ
Oh, and the dunk by MP.
Hey, when in doubt,
โอเค
run the defender off the screen.
ผมทำอยู่คนเดียวเลยเนี่ย
And you know, with a result like that, we'll see them run it again.
เหนื่อยปะ ทุกคนว่าเหนื่อยปะ
Yeah.
Here's Antetokounmpo.
อย่า
Outside Porter.
ทับลายกันอย่าทับลายกัน
Just 5 to shoot.
สกรีนให้อยู่
On the wing, Bryant releases.
ซึบโอเค
Cash assisting on the play was Porter.
แม่งกลับมาอยู่ที่ 9 แต้มอีกแล้ว ช่องว่างกลับมาอยู่ที่ 9 แต้มอีกแล้ว
MP's got 42 in the game.
Nice form on that jumper.
มาครับ
MP with some solid fundamentals for a player just starting his career.
ไม่รู้จะไล่ทันยังไงอะตอนเนี้ย ระวังข้างใน มันรีบะเอ้ยมัน pick and roll มันพลิก มัน
Throws it up high, and Davis slams it home.
แม่งเอ้ยกูไม่รู้จะกันยังไง
And the lead increases on a crazy offensive sequence.
Man, the dunk alone would have been after the basket by Dallas. Bryant left side,
ให้กูเล่น เซนเตอร์หรือไง
lets the three fly,
ซึม
knocks it down from distance. Bryant's got 45 points.
ไม่รู้ต้องกันยังไงวะทุกคน
This defense just can't stay connected to shooters.
แม่งวันนี้คือ แม่น แม่นค่อนข้างแม่นเลยอะคือแม่นมากเลยดีกว่า3 แต้ม 70% อะ
Marshall outside to the inside.
แต่ผมไม่รู้ผมจะสู้
Davis.
ยังไงดูดิ
And he banks in the layup. And that's 15 points
มึงกา ขนาดนี้อะ post defense มึง
to MP.
A บวกไหมเหรอ
Screen by Antetokounmpo.
เกมรับ วงในก็เยอะควาย
To the middle. Ooh, the lead pass was in the perfect spot to set up the layup.
โอ้ ทำ 21 แต้มนะครับ
21 points for Giannis Antetokounmpo.
มันก็ไม่ได้น้อยนะเว้ยน่ะ ทำไมวะ มันเป็นเพราะเกมรับอะเราเบรก
Fourth quarter play. We're about 2.5 minutes through it now.
เกมรุกเขาไม่ได้ครับทุกคน เราเบรกเกมรุกเขาไม่ได้ครับเอาอีกแล้ว ดีนะจังหวะนี้มัน pick and pop
Russell against Porter. Here's Washington.
เฮ้ยทำไมประกบห่าง
And the three-pointer goes. And the Mavericks lead by 11.
Antetokounmpo, the pass to Bryant.
ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วตอนเนี้ย
Screen by Antetokounmpo. Down low.
ทำไงอ่ะ ฮะ
Giannis throws it down.
ต้องทำไง
You know they would love for him to get
ผมต้องทำไงครับ
those opportunities.
Well, that would cut into
ถ้าเล่นกันอยู่2คนเนี่ยเกมบุก
if he does.
ส่วนเกมรับก็คือ
And so Jason Kidd calls for the timeout.
ไม่มี เกมรับไม่มีคนเล่นเลยครับ
Wants to talk it over and make sure.
Well, so far in the second half, he
Behind the back คือโอกาสเสียเยอะมาก
Slam by MP.
Oh,
อย่าขวางทางอย่าขวางทาง
by MP.
1-2 แล้วกด double clutch
Game.
แต่ก็ยังว่านะ
Against Irving.
ไม่นอนยิงยังได้เลยอะไรไปสู้เนี่ย
Fires from the wing.
โอ้ย rebound ไปได้อีก มือไม้อ่อน
Got his fourth rebound in this one.
สู้ไม่ได้แล้วอ่ะคือถ้าผมพลาดขึ้นมามันก็จบ
The 11-footer. And too
คือผมพลาดไม่ได้ครับทุกคน
Bucks trail by 10.
แต่ความยากระดับนี้มึงจะเอาอะไรมา
And here's Bryant.
ไม่ใช่คนแล้วถ้าไม่พลาดอ่ะ
Shot from the wing. And the bucket is
You hate seeing those opportunities go to waste.
And again. And that gives him 51.
Making it look easy.
And when lots of guys are overlooking
เหนื่อยสุด
it's nice to see
เหนื่อยสุดอะไรสุดเนี่ยครับยังตามอยู่13แต้มนะ5นาทีครึ่ง ระวังข้างในนะครับ
Antetokounmpo
ฟาวเฉยเลยวะ
Has the flag.
Flag flag flag
Prince against Thompson. Here's
ทุจุบะ steal ไม่ทัน
Three.
วี
Milwaukee with the rebound. Bryant's got 5 rebounds tonight.
ซึบ
Another one.
And he's
ค่อยๆไปทีละ play
so far in this one.
ค่อยๆไปทีละ play
Offense really taking it to the opposition.
ทีละ play
It's stolen by MP.
ข้างหน้าแม่งไม่วิ่งอีกมึงรีบปะเนี่ย
To Anthony. Back to Bryant. Launches a three. Davis with a rebound. The Mavericks lead by 11. Here's
ลังเลเมื่อไหร่ก็จบ ลังเลเมื่อไหร่ก็เรียบร้อยครับ
So far in the fourth. On the wing, MP. Shoots.
แม่งยากจริงๆซึบ
Another one falls for Milwaukee.
Hey, he's doing everything
ยังอยู่ที่เดิมนะครับ9แต้ม <laughs> ยังใกล้กว่านี้ไม่เอาอีกแล้ว
Davis outside.
ยังใกล้กว่านี้ไม่ได้ครับ
Here's Irving.
เอาให้อยู่โค
Lively with a screen
แม่งโดนสกรีน
Yes, sir! Count it!
And Kyrie loves putting on a show.
Milwaukee shooting it well, around 55% for the game. Oh, the stuff!
Whoa, my Turner. That was impressive.
เรียกเลยก่อน
Prince against Thompson. Here's MP. Releases.
ซึบ
Again! What an avalanche!
<laughs> This game has his name written all over it.
รัน 12-4 นะครับแล้วเพิ่งมารันตอนนี้นะครับ
He has been phenomenal. An offensive onslaught.
<laughs> รันได้ 12-4 แต่เพิ่งมารันตอนนี้นะครับผม น่าจะไม่ทันแล้ว ครับ
Outside Irving.
แล้วเออร์วิงอ่ะดูดิ ดึงเวลาครับ เออร์วิงดึงเวลาละเล่น
Davis outside.
ดึงเวลาละเล่นครับ
Now Thompson shoots a three. Oh, Thompson buries the tray.
วิ
Here in the second half, they're all but in the record books. They set the tone in the first of what will be only two meetings between these teams.
And of all
Showed today, made great reads and distributed the ball accordingly.
MP! Oh, he needed it, and he got it. And so it's Dallas winning this one. A competitive game. You have to feel like this crowd gave him a little extra edge.
Yeah, they really fed off the energy. You saw their activity level go up.
<laughs> บ้าไปแล้วกู